ที่เกมนี้ชัยชนะสำคัญนะครับ
ครับ
ไม่มี3แต้มแต่ว่ามีตั๋วในรอบสุดท้าย ทีมชาติของทั้ง2ทีมนะครับ
3 ใบในศึกชิงแชมป์อาเซียนนี้นะครับเพื่อที่จะไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์เอเชียนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในระหว่างวันที่
นะครับหมายเลข3นะครับโกเมสเอาครับไทยได้บอลอาศัยความคล่องครับสุภวุฒิยิงเข้าไปแล้วครับมาแล้วครับสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ4นัดยิงทุกนัดนะครับนี่คือประตูที่9ของเขาในรายการนี้ครับ 1-0 ครับไทยนำ
ก็ทำประตูพิพันธ์วันวินเวทนะครับ
ครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับบอกว่าคู่แข่งของเวียดนามครับน่ากลัวแล้วอินโดนีเซียอ้าว2-0เลยครับสุรยศแชมป์เขตครับจังหวะนี้มือขึ้นมาแล้วกระดกเข้าไปนะครับ
มา ณัฐวุฒิยิงกฤษดาไม่ได้ณัฐวุฒิยิงไม่ได้กฤษดาครับโอ้โหยิงวิสาใจทั้งสนาม ที่ธนากรนะครับ โอ้โหไหลมาลูกนี้เจษฎาเปิดโอ้โหเรียบร้อยครับ อภิวัฒน์แจ่มเจริญครับ 4-0
ใจกว้างด้วยครับ
แหม ต้องหนาหน่อยครับ
ครับ
ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห5เลยครับสุภวุฒิ สวยงามมากครับลูกนี้เจษฎาครับไปเองใช้ฝ่าเท้าเล่นนะครับแล้วก็ชิปลูกนี้เรียบร้อยสุภวุฒิเถื่อนกลางครับแฮตทริกครับ3ประตูของเขาในเกมนี้และประตูที่6ของทีมชาติไทยครับ
นาทีสุดท้ายนะครับสุภวุฒิเถื่อนกลางครับยิงประตูที่6ให้กับทีมชาติไทยครับแล้วเป็นแฮตทริกของเขาครับ5 ประตูนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้
ไทยครับ เอาละครับจ่ายบอลขึ้นมากฤษดาเอาจนได้ครับ <laughs> โอ้โห เอาจนได้ครับกฤษดาวงแก้วครับ โอ้โหนี่ครับนัดที่แล้วยิงไม่ได้ครับวันนี้เหมือนจะทำไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายเอาชนะออสเตรเลียไปได้สุดยอดจริงครับเกมนี้ครับ
ครับและทำให้ทีมชาติไทยนะครับเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์เอเชียที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ มาติดตามนะครับในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียว่าทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ครับ นี่ครับผลงานยอดเยี่ยมมากครับ สุภวุฒิ3ประตูนะครับกฤษดา1